perlu nyanyi apa itu oh Uh uh, kau koma. lari leh tu Eh, kau itu begitu Lari lari. Eh, siapa ini waduh Hari ni lawe tu. Aku Hari ni Oh, orang lari li lari orang lari. Tukar lari le, Lari เอานี่ไปละไปละไปงบครบแล้วเดี๋ยวไปดงมาไปนี่โกยได้ตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่อืมเยี่ยมเกือบมาแล้วเสียบรถตัดเพื่อนมาทีแล้วนี่นี่ปูแล้วนี่นะนี่ปูนี่กันปูเนี่ยอันนี้เราไว้ด้วยนี่คิดปูได้ปูแล้วเนี่ยปูขาววางไว้ขาวอดหมดพอแล้วนี่อํามานนี่ก็ปูแล้วอ่ะเห็นเห็นไปหน่อยดิฮะฮะ nên hết đi từ đi, tao tôi đi anh, tao tuân anh đi anh, tao đi, ta qua tuân này. Thì không hết pru này, này phải gươm à? Ồ, quay tới sao <coughs> mà? Ồ, đàn ông lo cho lửa đung phá. Ta bị bệnh là cho thuốc. Ừ, quay tới sao chứ sao quan Ừ, quay, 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 mấy ghế đó không mà, chỉ năm mà này. Qua phần này là. Chưa lấy à?

跑完这了，哎，气 a 我脚都要麻，累不累？铁艾，你铁艾，铁艾，累累，我老婆婆不来，没带我来，你完这了。喂，打不累没？没，你累不累？能干起吗？都，我得偷吃吃得了。铁艾，你让人挂的累，挂脚的，快喝啦，好点了。哎，听不见我录的不？快来接我啊！ เล่ตะลุเล en ่บะตัวโดนลอยอีกเล่นใหญ่ก็ดีเลยๆไว้โอ้ยตัวละครึกตัวเก่ครบเครือครบเครือเลยอันนี้ล่ะเอ้อนี่ดิกว่านี่เล่ๆๆนี่โอดิเออตะลุออกแล้วนี่โอดิกว่าดิกว่านี่เลยอีเล่นเสียอีเหนื่อยอีว่าปลุกกูโกเลยนี่มันได้เหยอะวะกว่าก็เยอะๆดิ Kacau caw ke la di kacau ke jau na Kei okey okey Eh toh toh Kue di kue na ko fe lang kue di Aa kei lo Kue kacau di ko Kacau ae toh le Kei tuh si กตก็ราดีเลเลยพอพวาไคู่ขนาดพวาพูิเลยกาดีเลยก่เทียอทนเีดีโตเค้โเฮ้ยโตขาพอเด็กาดีเธอกิาดีเธอเดี๋วพวรอันนี้พัอเราดีด้วยอ่ลาลสิลกเลย ก็เลยว่าลูกเขาคุ้มไปไหนก็เลยคู่มันก็ยิ่งเท่เลยก็เลยเลี้ยเลี้ยเลี้ยงคนนี้ก็เลยอุ้งเขาคุ้มไปไหนก็เลยอะไรกเลยสามวันที่กเลยตอนนี้เหลือเท่าไหร่กเลยก็ขายอีกคนหนึ่งนกเลยว่าลูกเขาคุ้มไปไหนกเลยเสียเวลาเลยกเลย 好的，你那个，谁谁看不到？ok，还好。着了，还没啊？嗯。好的，你过不泡泡，好的，好的。背了背转面，那、嗯、个过了不跑跑，你了不跑跑，我今天嘞，我跑跑到现在，头头休息了。哭了啊，过了不泡泡吗？ โวยหอกลาดิิดๆจ่อคือล้จอลเนาะอันนี้กวก็เวนทายมันี่บบุญจิงเเฮ้ยตัวบกกก็คืลเลยเเาบลเลยอ้ยด้สาวลมัดุูลยมุกกาวนได้อสาวอันนี้เอวเดียวาไฝีมือไว้ดียวรากตัวมือก็เลยเลยอันนี้นีย่งกวางลตันี้ตัปรีนวะ

ก็คือเฮียพันนี่เราไปเลยต้นนงมุกเลยคือจิจลเลียงกว่านีบวบยคือจเลียเลยเฮ้ยนี่บบบุเหรอนี่บริการสุด้วยต้นคือจเล่บเลียงกนเลเนาะอืมสกวางก่พันนี่เราไปฮัลโหลกต้นนลนี่ด้โอเลดยเดนี่กนนเอยลอบุ่ยเลยตัวกระดเลยตัว้นเล่นใจ เลยเลยเลนเฉเยโอ้เยเอดอนนี่นี่ใหญ่พันนี้เราไปดูิขวายรกเยอ่ก็ปลเราวิลิเป็หรอวะกูกี่กลกเราดิวิลิหาเห็ด หายหายถอดเสร็จแล้วเหนื่อยแล้วไม่ไหวเราจะกลับบ้านละมามาดูผลงานดูผลงานนิดหน่อยนี่ผลงานถูกนะอ้าววังลองวังนี่ผลงานผลงานผลงาน,งานอันนี้นะหายถอดมานี่เหนื่อยมากไม่ไหวแล้วเราบวิ่งกูเกลวหรอปุ๊บหรอวะเกลโซนี่หนาตจะวิ่งหรอปะ